ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับเราจะมาอัปเดตกับสโมสรฟุตบอลเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ว่าที่จ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวของแมนซิตี้นะครับของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนนี้นะครับเป๊ปกวาร์ดิโอลา ได้ออกมาบอกว่าจะทำการทุ่มเงินสองร้อยล้านปอนด์นะครับ ในการคว้าตัวนักเตะ ระดับซูเปอร์สตาร์มาร่วมทีมนะครับ ตอนนี้เนื่องจาก แมนซิตี้ถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มดีพอสมควรนะครับเมื่อคืนนี้ค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยการชนะคริสตัลพาเลซสี่ประตูต่อศูนย์และยังแข่งน้อยกว่าทีมแมนยูกับลิเวอร์พูลหนึ่งนัด ถ้าแมนซิตี้ชนะในแมตช์นี้ก็จะทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงไปเลยนะครับถามว่า แมนซิตี้นะครับเป็นทีมที่ทำการลงทุนเยอะที่สุดและเป็นทีมที่จ่ายค่าตัวเยอะที่สุดในแห่งในเกาะพรีเมียร์ลีก ตอนนี้นะครับนักเตะหลายๆคนของแมนซิตี้อย่างเช่นพวกเฟอร์นันดินโญ่กุนอากูเรโรก็จะทำการหมดสัญญาไปพอพอไปไปแล้ว แล้วก็เป๊ปก็อยากจะหานักเตะ มาร่วมทีม ถามว่าตอนนี้เป๊ปได้มองนักเตะหลายๆคนอย่างเช่นลูกากูเฮอร์ลิงฮาแลนด์หรืออาจจะเป็นเลโอเนลเมสซี่ที่จะเอามาสร้างทีมเรือใบสีฟ้ามหาเศรษฐีแห่งเกาะอังกฤษก็เป็นไปได้ แต่อย่าถามว่าแมนซิตี้ถือเป็นทีมที่ขุมกำลังค่อนข้างแข็งแกร่งทั้งตัวจริงและตัวสำรองและตอนนี้แมนซิตี้เริ่มผลิตสกอร์ได้เยอะขึ้น การยิงอะไรก็เกมรุกที่เฉียบขาดเกมรับที่แข็งแกร่ง แผงมิดฟิลด์ที่ดุดัน เอาไงคือรับลูกอะไรของแมนซิตี้ ถือว่าทำได้ดีพอสมควร แต่ตอนนี้เราต้องมาจับตามองว่าแมนซิตี้จะไปในทิศทางไหนแล้วที่เป๊ปบอกว่าสองร้อยล้านปอนด์ ที่ทางไอชิคมูฮัมหมัดชิคให้เงินแมนซิตี้เข้าไปช้อป ปิ้งของนักเตะเพื่อเอามาประกอบทีมให้ทีมที่มีความแข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วก็โละนักเตะ ที่ไม่ใช้งานออกไป เนี่ยจะเป็นผลดีของแมนซิว่าแมนซิจะกลับมาทวงบัลลังก์ทวงแชมป์ พรีเมียร์ลีกอีกครั้งแต่ผมในมุมมองผมว่าแมนซิทำได้นะครับด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งและฟอร์มการเล่นของนักเตะที่ดีพอสมควรใน ปีนี้ แต่อย่างมุมมองถามว่าเป๊ป การนำทีมของเป๊ปก็มีข้อดีข้อเสียข้อดีของเป๊ปคือ เป็นโค้ชที่สามารถผสมผสานนักเตะ การเล่นการเปลี่ยนแปลงระบบ การ rotation นักเตะที่ค่อนข้างได้ดีพอสมควรแต่ระบบของเป๊ปข้อเสียของเป๊ปคือ บางครั้งวันไหนถ้าเกมรุกหรือแผงมิดฟิลด์ตื้อ ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ตอนนี้แมนซีเริ่มกลับมาแล้วครับกลับมาในทีมที่แข็งแกร่ง ด้วยนักเตะที่มีความกระหายอยากได้แชมป์แล้วก็ กับฟอร์มฟอร์มการเล่นที่ ตอนแรกเหมือนแกว่งไปตอนนี้กลับมาแล้วก็แข็งพอสมควรในการที่จะทำทีม ถามว่าแมนซีเป็นทีมที่ ยังไงก็เป็นแมนซิตี้ถึงวันยังค่ำเป็นทีมที่ดีที่สุด แต่ก็ยังไม่ปังเป๊ปอยากให้องค์ประกอบของทีมคือเขาเรียกว่าความคงที่ความเส้นขนาดของแมนซิตี้ มีเป็นบางครั้ง บางครั้งก็ถ้าดีก็คือดีมาเป็นช่วงถ้าหยุดชะงักก็หยุดชะงักมาเป็นช่วง อันนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นมุมมองของแมนซิตี้ที่ อ่า ที่เป๊ปอยากให้เป็นระดับรับอ่ารักษามาตรฐานเป็น standard ที่เป็นกราฟที่คงที่หรือว่าอาจพุ่งขึ้นไป เพื่อรักษาระดับแล้วก็ปาดหน้าคว้าแชมป์ ผมและในท้ายที่สุด ผมอยากให้แฟนของ The ซ่อง The ช่อง Mustard Seed Channel นะครับ อยากมาบอกว่า แมนซิตี้สมควรที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้หรือไม่ และการที่เป๊ป จะทุ่มเงิน สองร้อย ล้านปอนด์ในการช้อปปิ้งนักเตะเข้ามาเนี่ย จะทำให้ทีมเขาแข็งแกร่งได้มากน้อยเพียงไหน ผมจะให้แฟน เอฟ ซี ของเรา ช่วยกันกดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาบอกว่า แมนซิตี้สมควรที่จะได้แชมป์ปีนี้หรือไม่ แต่โค้ชเตี้ยฟันธงนะครับ แมนซิตี้เป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ ฟันธงฟันทิ้งครับ สวัสดีครับ